สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ แอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกางเกงสแล็คผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอ ที นะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบักราคา ห้าพัน บาท ราคา สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ขออนุญาตประมาณการ สี่สิบ บาทนะคะ ราคา สี่พัน บาทอาตากล้องเดินค่ะ ป้ายคือแบบว่าเยอะมาก หมวดนี้นะคะ ลูกค้าจ๋ารีตอนไหนไปทุกรอบ รีตอนไหนไปทุกรอบ แล้วก็รีตอนไหนขายดีทุกรอบเลยลูกค้าจ๋า เพราะว่าหมวดนี้เกรด A นะ ลูกค้าจ๋าเป็นหมวดกางเกงสแล็คผู้ชาย ราคา สี่พัน บาท ขอประมาณการต้นทุนต่อชิ้น สี่สิบ บาทนะลูกค้าจ๋าได้ทุกกลุ่มได้ทุกวัยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสแล็กผู้ชาย
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าใส่ทำงานออฟฟงออฟฟิศราชการได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือนักศึกษานะคะ ก็สามารถใส่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ คือเอาง่ายๆได้ทุกกลุ่ม
ค่ะ
เริ่มต้นตั้งแต่ผู้ใหญ่ต่างจังหวัดบ้านเรา
ค่ะ
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงอบตผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
ขยับเข้ามาอีกนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋านักเรียนนักศึกษา
ค่ะ
กระเถิบขึ้นมาอีกนิดนึง คนที่ทำงานโรงงาน
ค่ะ
อ่ะกระเถิบขึ้นมาอีกสักนิดกลุ่มออฟฟิศสะเถิบขึ้นมาอีกสักนิดค่ะผู้ว่าราชการอเดตได้หมดค่ะนางค่ะต้องบอกว่ากางเกงสแล็กใส่ได้ทุกกลุ่ม
ได้หมดค่ะ
ใส่ได้ทุกกลุ่มนะลูกค้าจ๋าคือหนึ่งกระสอบพ่อค้าแม่ค้าที่นำไปคือได้ทุกกลุ่มนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าท่านไหนที่มองหากางเกงสแล็กผู้ชายนะคะ แนะนำงานตัวนี้ได้ลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า โลคุณภาพเกรด A ราคา สี่พัน บาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตะกล้องค่ะซูมที่เนื้อผ้านิดนึงใหม่ไม่ใหม่ค่ะลูกค้าจ๋าใหม่จริงใหม่จัง
อ่า ค่ะ
ใหม่แบบมีป้ายห้อยมาเลยบางตัว
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าเนื้อผ้าเขาจะเงาเงานิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าเงาเงานิดหนึ่งนะคะใส่ง่ายใส่สบายนะคะถ้ามันโทนสีดำก็จะใส่ง่ายหน่อยกลุ่มนักเรียนนักศึกษาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเทคโนเทคนิคมหาลัยได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
กลุ่มทำงานนะลูกค้าจ๋าก็ใส่ได้เหมือนกันโรงงโรงงานได้หมดค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
คือได้หมดทุกกลุ่มนะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าราคา สี่พัน บาทได้เกรดเอ
ใช่ค่ะ
ไม่ ไม่
สะอาดมากอ่ะลูกค้า
ไม่ ไม่ไม่มากลูกค้าจ๋าเรื่องโทนสีค่ะนางค่ะ
โทนสีก็จะอยู่ประมาณแบบโทนสีสุภาพนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นสีดาวสีดาว
ว้ายจะเดาให้ยังเอาจริงๆไม่ต้องเดาเอาเอาจริงๆเลยเอาจริง
ไปสีว่าสีดำ โอ้ยแบบเป็นยังมือนี่ลูกค้าจ๋าโทนสีก็จะแบบว่าเป็นโทนสีสุภาพนะคะ จะมีแบบสีดำนะคะ สีกรมสีน้ำตาลสีกากีนะคะ ลูกค้าจ๋าหรืออาจจะมีสีอื่นคละมาบ้างนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นโทนสีสุภาพนะค่ะ
ๆใช ค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าหลักๆของเราก็จะโทนสีเดานะ
ไม่ใช่
อ๋อสีดำ
สีดำ
โอ้ยพูดถึงขั้นเดียวเลยกลายเป็นแบบว่าสีเดาเลย
สีดำไม่มี
อ่ะลูกค้าจ๋าอย่ารอช้าอย่ารอช้าอย่ารอช้าค่ะชอบกระสอบนี้เอฟได้รับเป็นกระสอบใหม่เอาไปลุ้นเองก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าไม่ได้การันตีนะมีป้ายไม่มีป้าย
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าคุณภาพเกรดเอเหมือนกันแน่นอนนะลูก่ค้าจ๋า
ใช ค่ะ
สุดคุ้ม
หวี
ขายหน้ามหาลัย
ค่ะ
ขายตลาดสดตลาดเช้าตลาดเย็นตลาดบ่าย
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าตลาดตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าตีหกแล้วตีหกมีบอกหกโมงเช้า
ได้หมดตีหกไม่มีหกโมงเช้า
ลูกค้าจ๋าขึ้นห้าง
ได้ค่ะ
ได้หมดนะลูกค้าจ๋าได้หมดนะลูกค้าจ๋าไม่หนึ่งกระสอบนี้ได้หมดเพราะว่าเขาได้ทุกกลุ่มผู้หญิงอยากใส่ใส่ได้
ได้ค่ะ
แล้วแต่สะดวกแล้วแต่อยากใส่นะคะเรื่องทรงขาค่ะ
ใช่ค่ะ เรื่องทรงขามีค่าค่ะลูกค้าจ๋าจะเป็นแบบว่ากระบอกเล็กนะคะลูกค้าจ๋าเป็นกระบอกเล็กเป็นทรงแบบเข้ารูปนะคะหรือจะเป็นกระบอกใหญ่นะคะก็จะมีคละมาเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะง่ายๆขาทรงขารูปแบบนะลูกค้าจ๋าป้ายป้ายมาอีกแล้วค่ะป้ายสไตล์แบบนี้มาอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เราไลฟ์สดเป็นหมวดของกางเกงสแล็กผู้ชายนะเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาใหม่เนาะอ่าเป็นกางเกงสแล็กผู้ชายราคา
ใช่ค่ะ ค่ะ จ้ะ
สี่พัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการร้อยตัวบวกลบลูกค้าจ๋าเป็นเก้าสิบเก้าก็ได้
ค่ะ ได้ค่ะ
หนึ่งร้อยหนึ่งตัวก็ได้นะลูกค้าจ๋าแต่ขออนุญาตประมาณการร้อยตัวบวกลบตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าสี่สิบบาทเกรด
ค่ะ
เอ ปัดไม่
ป๊าดป้าย
ใหม่ตากล้อง
ลูกค้าสอบถามเข้ามานะคะว่ามีแบรนด์อะไรบ้างจ๊ะ
ถ้าถ้าเป็นแบรนด์
อ่าส่วนใหญ่แบรนด์ที่เจอน่าจะเป็นทาง
จะเป็นกลุ่มเขาอะลูกค้าจ๋า
อ่าใช่ค่ะหรืออาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะของกางเกงสแล็กโดยตรงนะคะลูกค้าจ๋าอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าที่รีวิวนะลูกค้าจ๋าจะไม่ไม่ไม่มีแบบเป็นโอนาวีไม่มีเป็นแก๊ปไม่มีเป็นสไตล์แบบนี้นะลูกค้าจ๋าไม่มีเป็น
อ่าไม่มีใช่
Uniqlo
ใช่ค่ะ
เขาน่าจะเป็นแบรนด์ของเขาโดยเฉพาะแล้วก็บางตัวเขามีป้ายไม่ไม่มีแบบว่ากระดาษกระดาษด้านหลังเนี้ยค่ะลูกค้าจ๋าแต่ว่าความใหม่คือใหม่ได้
โดยเฉพาะ ค่ะ ใช
ความใหม่คือได้เลยนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าป้ายเป็นประมาณแบบนี้ถามว่าแบรนด์อะไรเขาก็จะเป็นของงานโซนญี่ปุ่นนิดหนึ่ง
่ค่ะ อ่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าบางตัวจะไม่มีป้ายแท็กตรงข้างหลังอันนี้ขออภัยลูกค้าด้วยจะไม่มีนะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นมือหนึ่งอย่างนี้อาจจะมีค่ามาบ้าง
จ้ะ เนี่ยค่ะลูกค้าคือจะเป็นแบบว่าแบรนด์ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นแบรนด์ของเขาแหละเพียงแค่เราไม่รู้นะคะลูกค้าจ๋าว่าอ่ามันเป็นแบรนด์อะไรนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าคือแบรนด์ที่มากับกางเกงนะคะน่าจะเป็นแบรนด์เฉพาะของกางเกงใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ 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 เฉพาะกลุ่มของเขานิดนึง แล้วก็บางตัวจะมีป้ายแท็กสไตล์แบบนี้นะลูกค้าจ๋าป้ายแท็กแบบนี้แต่ว่าไม่มีด้านหลังแต่ว่าใหม่เรื่องเรื่องใหม่นี่ได้เลยเรื่องใหม่เรื่องสะอาดได้เลยลูกค้าจ๋ายิ่งแบบว่าเราไปเวลาเราไปขายนะบางตัวค่ะไม่ต้องรีดเลย
จ้ะ ค่ะ ใหม่สะอาด ค่ะ ค่ะ จ้ะ
พับพับแล้วขึ้นขึ้นไม้แขวนได้เลย
ได้เลย
นะลูกค้าจ๋าอ่ะอย่ารอช้าค่ะลูกค้าจ๋าขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วค่ะรูปแบบรูปทรงสไตล์อะไรได้หมดราคาได้หมดค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
สี่พัน บาทค่ะอย่ารอช้าเลยลูกค้าจ๋า เอฟ เลย เอฟ ได้เลยนะลูกค้าจ๋า เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะพูดถึงแบรนด์เพิ่งเจอ Uniqlo ค่ะพี่แอลค่ะ
อ่ะมีบ้างมีบ้างมีบ้าง
อ่ะมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะกระสอบนี้ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะคะในราคา สี่พัน บาทนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ป้ายค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องคุณภาพเกรด A เหมือนกันนะคะลูกค้าจ๋า สี่สิบห้า
ไม่
โล ราคาสี่พัน
ป้าย
บาทคุณภาพเกรด A ยั่วๆจ้า
ใช่ค่ะป้าย ป้ายป้ายลูกค้าจ๋าดูค่ะ เป็นป้ายมือหนึ่งนะลูกค้าจ๋าเป็นป้ายมือหนึ่งนะคะ สไตล์แบบนี้นะลูกค้าจ๋าเป็นป้าย อันนี้ก็เป็นป้ายมือหนึ่ง
เอาสวยอ่ะ
เป็นป้ายมือหนึ่งอย่างนี้ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้ก็เป็นป้ายมือหนึ่งค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้ก็เป็นป้ายมือหนึ่งอย่างนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นป้ายมือหนึ่งมาเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะ สวยๆยั่วๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าสนใจสามารถ ซี เอฟ ได้เลย ลูกค้าจ๋าใกล้เข้ามาแล้วนะ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของเรานะคะ ลูกค้าจ๋าเราแจ้งทุกคลิปแจ้งทุกไลฟ์เลยนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมแฟนตัวยงของบัควันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงของบัคนะคะ ลูกค้าจ๋าบัคแจกหนักแจกจริงนะคะ แจกสินค้าให้ฟรีๆนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแจกยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามา
ค่ะ
ซี เอฟ กันวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะลูกค้าจ๋าแจกอลังการแน่นอนนะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาพบเจอกันนะคะ
ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแต่ตอนนี้ค่ะ เอฟ หมวดนี้ไปก่อนค่ะ
ไปก่อนค่ะ
ลูกค้าจ๋าใหม่มากสะอาดมาก ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะสุดคุ้มกันไปเลยทีเดียว
ค่ะ
ราคาก็คุ้มคุณภาพก็คุ้มค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อชิ้นถือว่าคุ้มบางตัวไม่เสียหายไม่เปื้อนดำไม่ซิปแตกค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ซ่อมนะสามารถขายได้เลยแต่ว่าจะมีเป็นกระดุมแตกกระดุมเสียหายอาจเจอบ้าง
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะ ค่ะ
ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคเกรด
ค่ะ
A ของลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกันลูกค้าจ๋าแล้วแต่ลูกค้าแต่ละท่านว่าอันไหน
ค่ะ
A อันไหน B แต่หมวดนี้กระสอบนี้หรือเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ขอให้เป็นรหัสนี้ค่ะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A นะลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A นะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลย ชอบกระสอบนี้ เอฟ ได้ อยากลุ้นเองอยากเปิดเองเรามีกระสอบใหม่พร้อมจะส่งค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่สินค้ามีจำนวนจำกัดนะสินค้ามีไม่เยอะแล้วนะคะลูกค้าจ๋าถ้าสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายอยู่แล้วลูกค้าจ๋าแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้นะคะ
ใช่ค่ะนะคะก้อนนี้พับมาเลย
จ้ะ
พับมาแบบเป็นเรียบร้อยมากแต่ก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่กระสอบนะลูกค้าจ๋าว่าจะพับประมาณแบบไหนสไตล์ยังไงนะคะบางกระสอบอาจจะไม่พับบางกระสอบอาจจะพับนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราก็ประมาณการนะคะส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะประมาณการนะคะลูกค้าจะทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงสแล็กผู้ชายนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา สี่พัน บาทค่ะจำนวนชิ้นร้อยตัวบวกลบตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆสี่สิบ บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบัคได้ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง Youtube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทาง เป็นช่องทาง Instagram ค่ะ สำหรับหมวดนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ